ถึงชามแล้ว
ถึงชะอำแล้วนะครับ ตอนนี้ ถึงชะอำแล้ว มาถึงตอน
สองนิ้วคืออะไรวะ
ตีสอง ตีสองครึ่ง
ครึ่งอ่ะแล้วครึ่งอ่ะกูเห็นแต่เลขสอง
ครึ่ง ครึ่งครึ่ง
นี่ละ
เออกูยังไม่ได้คิด
นี่
เออตีสอง
ครึ่งครึ่งครึ่ง
เออตีสองครึ่งครึ่ง
โอเค ชื่ออะไรครับเนี่ย
แจ็ค
แจ็คใครเนี่ย เอ๊ะเสียงเบามากเลย ใครคุยโทรศัพท์อยู่วะ ใครคุยโทรศัพท์เนี่ยเฮ้ย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
ชื่อ ตอแหลจริง
เห็นเห็นเหรอ
เห็นมันยังไม่พูดกูไม่ไปไหนอะ
มึงไม่ถามกูจะพูดไง
แจ็คถาม
เบสลืมตาก่อน
เฮ้ยมีใหม่อ่ะ
หมายซ่อมกูเมื่อกี้
ชื่ออะไรครับ
ไม่ทราบว่าคุณมาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพ
มากับใครครับ
มากับพ่อ
ครอบครัว
ครอบครัวใหญ่มาก
ครอบครัวใหญ่อะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับไอ
ติดคอ
มีประมาณ10 กว่าคนได้อะค่ะครอบครัวเรา
ใหญ่มากนี่หมายถึงอะไรครับ
อะไรอ่ะ
ครอบครัวค่ะตัวใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
ใหญ่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มาม่าค่ะ
มาม่า
โอ้ยแสบตา
แสบเอาแสบตาลงลดกล้องให้ลดไฟให้
เออ
กี่คนเหรอกูไม่ได้นับเลย เฮ้ยผีที่ไหนมาเดินเล่นมาเนี่ย
โอ้ยเฮีย คนคนถ่ายครับ
เฮ้ยพี่ต้นอย่าว่าบอมอย่างนั้นเดี๋ยวบอมไม่มีตัวเลือก
มากู
ลงมาค่ะจะได้หาตัวเลือกให้ได้
เรา มาที่นี่โอกาสอะไรครับ
กูอยากเที่ยว
เพื่อ
ก็กูอยากเที่ยวไงกูอยากเที่ยว
เออกูไม่ถามไงสัส
<laughs> โอเคโอเค นี่เป็นไมค์เร็วๆดิ แสบตา
มาชะอำเพื่ออะไรครับ
เอามาเลี้ยงส่งครับจะจบปีการศึกษาปีที่3แล้วครับ
จะจบหรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
จะจบหรือเปล่าเออใช่จริงครับ
ยังไม่จบเลยเลี้ยงส่งเหี้ย
แต่ใกล้จะจบแล้วครับโอ้ยไฟดับนี่โถสปอตไลท์ตึ้ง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  เลอะเทอะที่สาย หลบกล้องทำไมจ๊ะ
เขามันเป็นเหี้ยอายกล้อง
กล้องไม่ได้กัดนะจ๊ะ สองนิ้ว
นะครับ เฮ้ยมันรถนะอ๋อกูใหญ่เลย เจ็บตัวโกงอะ เธอ
เจอ อ๋อโอเคโอเคครับลดแสงไฟให้ครับนี่แสงสลัวสลัว
เป็นการบ่งบอกว่าเรามาเช้ามาก
รีบมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณแจ็คคุณแจ็ค ก็เป็นข่าวแล้วครับ
ไม่เห็นว่ะ ตัวดำกูเบื่อคนตัวดำก็อย่างนี้แหละ มองไม่เห็น
มองไม่เห็นครับ
ตีนยังมองไม่เห็นเลย
โอ เอไปไหนอ่ะ
เอ้ยมันไป
นู่น
มกอยู่
ไปแจ็คเราไปเซเว่นกัน
ไปมากูไปซื้อเหรอ
กูจะไปซื้อต้นบาร์ละต้น รับก็ให้ไปแล้วไง แล้วไอ้เมย์มันไม่อยู่อ่ะ
นี่ไง
นี่มันนอนเล่นกิ้งอยู่นี่ อารานไอ้เมย์หนูดี หนูดี หนูดี100 บาท
อืม
ฮะ100 บาทเมย์
ซื้ออะไร
ค่าเหล้า
กี่คน
ทุกคน
เท่าไหร่
คนละ100
กี่คน
8 คนได้มั้ง
อ๋อกี่
กูอ่ะ
ประมาณ8มึงด้วยแหละแจ็ค
กูอีกเยอะอ่ะ
เออมึงด้วยแหละ
8 คนก็800ได้กี่กลม
ก็คือดูจำนวนเงินก่อนแล้วถ้าตังค์เหลือก็ไปลงกันอย่างอื่น
ไป
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยแจ็คมึงจะถ่ายเยอะไอ้เหี้ยพ่อมึง
เท่าไหร่อ่ะ
60 บาท เก็บไปดิ เอ้ายังไงครับ
เฮ้ยขออยู่นู่น
เป๋าอยู่ไหน
60เชี่ย80ไอ้สัตว์ไอ้90ไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเออะเอตังค์ไม่มี
เดี๋ยวไปเซเว่น
เนี่ยตังค์หมดแล้วด้วยไอ้เนี่ยใช้เกมไหมเนี่ย กูหมดเกม
เมย์ ผมเมย์
อันนี้เก็บค่าอะไรค่ารถป่ะ
ฮะเปล่าค่าเหล้า
ไม่กินไม่จ่าย
เออไม่เป็นไร
กินสองแก้วแต่เท่าไหร่
20ช็อตละ10 บาทเลยแซ่
กินสองแก้ว
ยี่ห้ออะไรวะอร่อยดีว่ะ
ดี
อร่อยอ่ะ
โอ้ยเฮียรันควักเศษไอ้เหี้ย
น่าเกลียดเพื่อนเอาของแบงค์ร้อย
เอาแล้วเออ่ะ
ไม่สั่ง
เนี่ยยุงกัด
มาพี่ไม่ต้องอะไรกันมากหรอกนี่ให้กันได้ก็ให้
ไอ้ดา ไอ้ดานุพล
จุกแก้วจุกแก้ว
ไม่กี่บาท
แก้ว
มานะ
เพราะ ว่า เปล่าเรียกไปแล้วเลย
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วกูลืมไปกูลืม
มันถ่ายตอนเช้าต่ออีกรอบไงมองไม่เห็นแล้ว
แจ็คมึงจะไม่ร่วมสมทบทุนเลย